มีต้นมะนาวหลายแต่อุ้ย
มาอื้ออื้อดีเนาะเลยเนาะ
อยู่กูนาอีก
จียอนแบกก็ได้ทุกคน สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลทุกๆคนเลย ขอต้อนรับเข้าสู่สองเกสรสาวผู้ไทยเด้อทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เกสรเด้อ
แล้วก็เจียนน้อย
แล้วก็
channel
channel
ปกติซื้อว่าพี่เป็น channel
วันนี้น้องเกสรสีผ้าทุกคนมาเฮ็ดอาหวานเนาะทุกคนหวานมาอื้อมาอื้อไง
วิ่งไปตกพื้นเลย
มาอื้อเด้อทุกคนนี่นะมืออีแม่ปูมึงเด้อ ว่ามันเยอะซำเด้อเนาะทุกคนน้องเจียวลองยกมึงดู
หนึ่ง
ปาดเยอะกว่าเจียว โพดว่าเยอะทุกคนเมื่อกี้สิแม่เบิ่งเนาะ
มันอยู่แต่หึงแล้วเนาะ
ว่าสิเอ็ดมาเลยวันเอ็ดเนาะมื้อนี้สิมาเอ็ดเมนูอันนี้ค่ะเบิ่ง
ระวังตกจง
หวานมาอื้อ หน้าตัวเลอคือหน้ามาอื้อหรือหน้าเวลาเยอะก่อน
หมุนกัน
อู้เยอะขนาด
หมุนปุ๊บก๊กเลย
นี่ทุกคนเอ้ยเบิ่ง ซ้ำกว่าฮอดเด็กน้อยเนาะอืมทุกคน
ว่าเด็กน้อยจะเกิดเลย
แบบเยอะแห้งจังแม่นว่าจากโลอันนี้นะเดี๋ยววันนี้เฮากับสีมาผ้ามากันเนาะทุกคนเกเลาะแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ ไป ผ้าต่อลูก
บอกเครื่องยาให้เด้อ
อ่ะยานเด้ เมื่อเวลาเอ็ดบ่ลูก
ว้า
อ่ะจัดการซะ
ขอลองกัน
เอ็ดหวานมือเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามันสิแซ่บหรือว่าหน้าตาสิออกมาเป็นแนวเลย
เดี๋ยวมาเด้อแป๊บนึง อย่าเพิ่ม
เดี๋ยวค่อยอันนั้นท่าจียอน ความว่ามันเยอะเนาะทุกคนเนาะเอาตัว
อ่ะสักมาทุบ
บ่บ่บ่ทุกกำแพงเดี๋ยวมาลาปาดเอง
เอออยากบ้าเลย
นี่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 เดี๋ยวมาลาปาด
แม่ให้ลองกันลูกเปิด หัวลง
ฮะ ได้จ้า
โยป้าเอามาเอามาขอขอขอป้าที่ขอดีกว่า
นี่มึงมึงมาละเอง มันเยอะยันอีลอยชื่อ มือเอ็ด เอ็ดบังอ่ะไอ้ลอยแงะเบิ่ง
ขอแงะเด้อ
ทุกคนเบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้น้องเจียนแงะเบิ่งเอ้า เม็ดพี่เลิกคือบ่มีเลย
โชคดีอ่ะตัวนี้มีเม็ดหน่อยนึง
อืม น้อยดีอยู่เนาะทุกคน
เดี๋ยวไปเอาบ่งกันเด้อ
โอเค บ่ได้มีทุกคนเอ้ย นะ น้อยๆเดี๋ยวเก็บมีดมันไว้ไปกู้อีกนะทุกคนเนาะ
น่าเยอะแต่ว่า มีหนาไปเลยเนาะ
เอามือจกเลย อีหลอยเอาตัวนั้น
อ้าว อ้าว บ่งอย่ามาเฮอแล้ว
อืม
ไปเก็บไปได้กินได้ได้
นี่ทุกคน
สับสับ
ตัวมันชอดตัวลุง
เอ็ดมิดมันบ่นี่นะสุดมิดมันเนาะ
โอเค
โอ้ทุกคนเอาไปปลูกเอาอีเลย
เอาไปกินก็ได้ได้โคกิน
โคกินกระเสบเลยเสื้อตำเนียงผมเนาะ โคตรเยอะเลยว่าบ่หลายก็เอาไปปลูกนี่ก็ได้หลายต้นตัวเลยทุกคน
เอาไป
มืออีเมะนะเนาะลอยเนาะตาสะอ่อนเนาะ
แม่น้อยอะไรแม่น้อยน่ารักเป็นตะเพงนะ
โอเคเก็บมิดมันไว้ก่อน
โอ้มาแต่เก่าน้ำมันน้อยซ้ำนี้นะ น้อยซ้ำแบบซ้ำนี้นะ
ยุ่งเนาะ
นี่ไม่โคตรหลายเลย
ไม่เยอะ
มันบ่ไปเด้
ไม่เยอะ
นี่รีวิวอยู่ เอาเครื่องเล่าเวนเทโจนะ
เครื่องเลิกก็ได้ ถ้ามันบ่พอไอ้หวานเอาหวานตึกอีกก็ได้ลูก
ไอ้หนึ่งวะ
อืม
คงพ่อละมั้งหลายปานนี้นะ
สิเลย เออตัว น้องจียอนเชฟได้นี่
เชฟมือเข้ม
น้องเข้มวันนี้เอ็ดหวานสิเป็นเข้มได้แน่เลย เลยทุกคนเบิ่งเบิ่งโกนกกวกโอ้เฮ็ดแบบอัน มือสังขยาเนี่ยคงสิอร่อยเนาะ
สังขยายัง
เอาใส่เครื่องหลายๆหลานๆ
ลิงกับมัมมัน
เดี๋ยวห้าสิบห้าเป็นวิ่งเป็นวิ่งนะทุกคนแล้วก็ปลาเป็นตัวน้อยๆกันต่อ
ขอปิ้งเด้อขอปิ้งเด้อ
จ้าอันนี้มิดมาเออ ห้าสิจงไว้เนาะทุกคนเนาะ ไว้ไปปลูกดูโอ้จียอนเป็นเซฟทุกคน
ถ้าบ่หาเอาสากมาเลยเด้
ว้า ธรรมดาทุกคนเลย
แต่ต้องล้างก่อนเด้
น้องเซอร์เมลี่ ได้
โอ้อีโต้เลย
เอาอีโต้ได้มาทุกคน
อันนี้อีโต้น้อย
อืม นี่ให้ปิ้งเยอะเลย นี่เก๋เยอะเองทุกคน
บ้าอันนี้เยอะกว่ามูเลย ลองดูนะ
แต่แซ่บอร่อยเนาะนี่นะ
ตาแสบตามันบ่ได้แสบ แต่ว่าน่าสิมันอยู่ในเนาะ
อ้าวระวัง เพื่อบ่เห็นเนาะ
บ่มีหยังเกิดขึ้น
นี่เกิดขึ้นนะจ้า
แล้วเราก็ต้องล้างอยู่แล้วนะ เชื้อโรคก็ต้องหายไปอยู่แล้ว วันนี้วันหยัง
จากวันเถอะ
อื่นวัน
เฮ็ดโจมาอื้อนี่มีหลายปานนี้ก็ได้ติ
ถามแม่เอ้า
เอาเครื่องนึง
เบิ่งลูกเบิ่งลูก
โอ้ยอย่าเพิ่งเชื่อนะเหม็นได้
เฮ้อเชอรี่แม่อันนี้เอาไว้โจ้บ่ พ่อบ่สำนี้นะ
เดี๋ยวเราเลี้ยวล้างน้ำเลย ไม่ได้ล้างปะ
บ่นะมันนี่เลย อันนี้ไว้โจ้บ่บิงนี้นะมันบ่หลายโจ้นะ
เดี๋ยวแบ่งบ่
บ่แล้วปั่นเอาอีบ่
ขอ ขอปาด
ปั่นเอาทำหน่อยก่อนบ่มาละเอ็ดลูก
อีโต้น้อยนะขอปาดแน่กว่า
อย่ามันถือมือคำแพง
อย่ามันถือปืนอีก
อ่ะไปไว้แบบนี้วิ่งนี้เอ็ดอัน หวานเอ้ยโจเฮ้ยมันคือเป็นคืออันนี้นะหรอ
โจ เฮ้ย
มงกุฎ
ไปแมนมงกุฎคือซอย
ใช่บ่
นั่นนี่เด้กุดเลย
เออ เออเออแมนแมนมงกุฎก็มีนี่ต้องเฮ็ดจอมเรื่องนี้นะหรอ
นี่นี่ กุดกุนเหรอ
เออ มงกุฎทุกคนเลย
โอ้ยอีกแบบหนึ่งก็คือ
วันนี้เขา กำไรมันเยอะโหดกำไรคนอ้วนแหละ
กำไรข้อมือ
เดี๋ยวต่อไปเฮากับสิฝานนะทุกคนเนาะ อันนั้นก็ลูก
ต้องหากระโตกอย่างมาเสิร์ฟใหม่ว่าบ่
เออเอามาพี่
อ่ะเอาบ่งค่ะนะ บ่งนี้
มองก็อยู่นี่แหละลูก
เอากระซ่ามาพี่แน
แต่เฮาบ่ได้ขูดก่อนเนาะคำแพงเนาะอย่ามัน
่ อย่าเห็ดนะอย่าถือมือ ลงปัดเลยเด้อ
เอาเอากากมันออกก่อนเนาะทุกคนเนาะจืดมันออกก่อน
แกน แกน แกนกับโบ กับเก กับเกกันแด จ้า แม่เอามาแล้ว
กรอบเออเฮ้ยทุกคน มีเพิ่มกับมัน
มัน
มันมันเหลืองมันมันสีเพื่อหลอดบ่แม่นเลย
มันส้ม
บ่แม่น
ไข่กับสีแดง
สีแดงบ่
สีเหลือง
นี่เนาะทุกคนกับเพิ่ม
มันเลิงถ้าไปนึ่งนะถ้าไปนึ่งนะ
นี่เยอะ แซ่บๆเลยจ้ะมัน
แต่แต่
เดี๋ยวมาละเอ็ดได้รู้ตัวนี้เด้อ
โอเคล้างมือก่อนเด้อ
อืม
โอ๊ยเปะละเฮ้ย คู่มือกระปุกต้องเปะตลอดสาวให้จังอยู่นะ
กำลัง เพชรเพลกอันนี้นะฝานมาอื้อน้องเจียน
หรือเอิญอีแบบนึง
น้องเจียน น้องเจียนอย่าหายใจ <laughs> น้องเจียนอยู่นิ่งๆ กำลังฝานมาอื้อ มาเบิ่งไหมมาเบิ่งค่อยๆมั้ย
ห้ามหายใจพะเฮอไปเบิ่งเฮอเฮอ
ค่อยๆ ฝานกะต้นบางๆดอก
ตอนแรกก็ตอนยืดปะ
แม่นละ
อีเมะบอกว่าเอาตอนน้อยๆบางๆจังหูปะ
แม่นจ้า ฝานมาเสื้อแกงหน่อไม้นะ
มึงเขียนรู้นะ มึงเลย
เอ้า
เหมือนอื้ออันนั้นติดเลย
เจ้าอีเมลเอามาแต่ซื้อกันเอาบ่มีดมันไว้ไปทุ ไปตะแห้งไว้อยู่ค่ะ แต่แบบมันมันนะสิเป็นตุกกระตูดกระตีดมันนะ
กระตุดกระติ แล้วมีอย่างนี้
นี่ อัน เพิ่ม
อ่ะแล้ว
แล้วก็ อันน่ะปนกันมาอื้อ
มัน
แล้วก็มัน
เลย
มัน มันเหลือง
เกือบ เดี๋ยวมึง
ตอนนี้เราก็สิฝานเนาะทุกคน ฝานมาอื้อ ฉันเราสิต้มน้ำกันก็มีมันแล้วก็มีเพิ่แล้วก็มีมะอื้อทุกคนเลย อันนี้เราฝานฝานให้ต้นน้อยๆเอา ที่ได้น้องเกียนเบิ่งดูอันมันนะสาธุไหม
กับเผือกยามมันคัน
กินเผือกกินมันกินมันติดเหงือก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งเปลือก บอกเป็นละบอกผิดละ
กินมันติด กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ติดทั้งฟันโอ้เก่งจังเลย
กินอึละ
เอ้า <laughs> มังอื้อตีฟักทองไม่ใช่อื้อละละนะ ไม่ใช่อื้อเฉยๆถ้าอื้อเฉยๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน
อีโอน อึแล้ว ก่อนจะ
โอ
ทำนี้แล้ว
้ทุกคนฝนสิตกอีเลย ท้องฟ้าครึ้มเนาะเครื่องที่เฮาตาไปเนี่ยก็จะมาสิได้กู้อีเลย
กินเผือกกินเฝือกติดมัน
หรือมีแห้งจะเธอ ในหม้อเยอะนึงเนาะเออเนาะ ยังสามสี่อันนึงคน เป็นหม้อเยอะเติมแต่อึด ทุกคนตอนนี้ก็กีก็ฝานแล้วเนาะ
ได้ลูกชิ้นหันเดาะ
ฝานแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี
ลูกชิ้น
เพิ่กับ มา เออดูสินก็ฝานเนาะอันนี้เพิ่กับอันมันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาลงมือ กันต่อเนาะว่าสิเอ็ดนั่นเลย
มันเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นน้ำฝน
โอ้ทุกคนเลย ค้างหม้อแล้วตอนนี้กันแต่ว่าฝนยีบน้องจียอนกะอ้อมาแลนตาฝนระวังฝืนไข้นะจียอน
เป็นก็ให้มันลารักษาแต่รู้สั่งทางน้องที่การเป็นไข้นะ
เย็นซื่อ อ้าว คุณพ่อ
กินน้ำเย็นก็มันหมดรสชาติแบบแบบมันหมดดีอะ
เอาก็บดีเลย ดูนะทุกคน
รสแซ่บมันหมดแซ่บน้ำเปล่ากะ
น้องจียอนเอ็ดพอนี่
นี่กินน้ำฝนแต่มันไม่ได้จากเธอมั้งละ
เอ้า มันนั้นมันฝนยิบซื้อๆนะทุกคน
เอากินด้วยน้ำฝนขี้ตอกนี่ไม่ได้ปะ ฮะ
นะทุกคนกำลังดิ้นดิ้น
น้ำฝนนะแสบกว่าอีก
ได้หลายแล้วว่าจีงอน
ให้ฉันนี่สิกินอีหลีเลยได้
มันเปิ้ลบอก
เปิ้ลแกกิน
อ๋อบอกกินกะยะ
แกกิน
โอ้ได้ติ่มละ ติ่มบ่ลอย
ได้เลยเดียว
โทโทก้นแล้วเนาะ ใช่กับทุกคนนะฝนตกก็ไปเลยมัน เตอร์อันนี้นะเตอร์เรานี่นะทุกคนนะ จียอนนี่ไปทุกทีเลยเนาะจียอนนี่
มันได้หลายทางเนี้ย ปิดใหม่ก่อน
นี่ทุกคน เราใส่กะทิเป็นป่องในนี้เนาะ ตาคืออันนี้ ถ้าเช้าก่อนเนาะทุกคนป่องนึงนะทุกคนเดี๋ยวเกสเอาลงหม้อแล้วเด้อ อันนี้นะทุกคนเลย
กะทิได้ค่ะต้มเอา
มึงเทาะเลยได้นี่ น้ำเดือดเดือด
ขอทอด
บอกไอ้ตัวน้อยอัน อันนั้นมันดอนทื่อลูกคำแพง อันที่ยันเอาลงฮุบลงซะ
ตัวนี้ตัวนี้ลงได้ปะมันน้อยตัวนี้นะ
อืมฮุบลงอ่ะ เอาระวังคำแพงระวังเทละ
แป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเอง
อืมอืม
โอ้ไข่ออกพี่ดิ
เมื่อมาละเอาลง
โอเคอ่ะตั้งคอแล้วมันจะหมดเจ็บมือเนาะ
อืมเอาลงในนี้เลยทุกคนเลย มันหลายโอ๊ยแกมันกระดิ่นกระโดนใช่ไหม ขนาดล้นได้ไหม ล้นแล้ว ทุกคนเลย ล้นหม้อแล้วแม่มีหม้อเยอะกว่านี้บ่แม่ พอดีติ่มก็ได้นี่ <laughs> ติ่มปิดเลย ดังนั้นพออีเมลปลาแหลกอยู่เนาะไข่ปลาแหลกนะทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยพอดีเต็มหม้อนึง อันนี้ก็ยังอยู่เลยทุกคนยังวิ่งนึงค่ะนะ นี่เนาะทุกคนแล้วเราก็สิเอาเตยหอมมาเซอร์ นี่เกี่ยวกับเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะสิมัดมัดแล้วแล้วทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวเซอร์หม้อกันเนาะทุกคน เซอร์หม้อไปให้มันหอมๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ยิกลงไป น้ำกำลังสิโฟดทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟอันกะทิน้ำหลังนะทุกคนให้มันโฟดก่อน นี่นะทุกคนเนาะแล้วก็ตามด้วยเกลือแบบปรุงรสให้มันแบบโน่ๆจังหน่อย ตามด้วยเกลือจ้า ทุกคนตอนนี้เรากำลังเสียน้ำตาลลงเนาะ โอ้โหเลยยันหม้อยันหล่นหม้ออยู่เนาะ น้ำตาลทรายนำ มีน้ำตาลแดงทุกคนเลย เนี่ยเม็ดอันนี้มันกะ อ่อนแล้วทุกคนเลยนะ ปลาจุ หล่นเลยจ้า หม้อเป็นหม้อน้อยนะทุกคนเนาะ เอ้ยเอามาเสิร์ฟอีกก็ได้น้ำตาลนั่นนะ พยานมันบ่พอ นี่จ้ะทุกคน ปลาตัว ความมันหลาย วันนี้เราก็สิเอากะทิลงนะทุกคนเนาะ นี่จ้าเจียนแกะ เจียนแกะไปก่อนละ นะทุกคนเทาะลงไปเลย เนี่ยมันล้นกับปานนั้นทุกคนเลย แล้วก็โคเล่โคเล่คนๆเข้ากันนะทุกคน ต้องระมัดระวังเพราะมันติดหม้อละ จ้าทุกคน สุดยอดเลยจ้า นี่เนาะทุกคนการเฮ็ดหวานมื้อของเก๋ก็ถือว่าแล้วสมบูรณ์เนาะอันนี้ก็สิไปกินต่อก่อนเนาะทุกคนเนาะสูตรและการเฮ็ดก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะผู้เลยเอสก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เด้อจ้าทุกคนเด้อสำหรับอ่าคลิปการเอ็ดหวานก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อน้องเกสรสาวผู้ไทยในเด้อทุกคนเด้อ และที่สำคัญก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกสรโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่ๆบ๊ายบายเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า